มาดูความหนานะรอยเลื่อยมือนะ วิธีประกอบกรรไกรตัดกิ่งและเลื่อยตัดกิ่งที่สูงนะ ตัวนี้ผมสั่งมาที่ 6 เมตร ตัวด้ามยาว 6 เมตร นี่ใบเลื่อย ถ้าท่อนใหญ่หน่อยเราก็ใช้ใบเลื่อย นี่วิธีติดก็คือ หมุนตรงนี้เหมือนน็อตหางปลาเนี่ย ถอดออกมา สองอัน ใส่เข้าไปตามรู บิดน็อตเข้าไปนี่ได้แล้ว แล้วมาเสียบกับด้าม นี่เอารูให้มันตรงนะเนี่ยรูนี้ นี่ตามรูใส่น็อตเข้าไปเขามีมาให้หมด ทุกอย่างมีมาให้หมด เป็นเลื่อยและกรรไกรตัดกิ่งในตัวเดียวเลย โอเค หมุนหางปลาก่อนคลายก่อน นี่กดตรงนี้นะเนี่ย ตรงนี้เนี่ย นี่มันจะมีล็อกของมัน อ่ะเดี๋ยวลองเป็นตัวตัดก่อนนะ
โอ้โหมันคมว่ะเฮ้ยตอนแรกนึกว่าจะไม่คมนะ
อ่ะเดี๋ยวลองเลื่อยดูกิ่งนี้กิ่งใหญ่ โอ้โหมันใหญ่เกินว่ะ
ได้พี่ได้ มันเข้าแล้วน่ะ
ดู โอเค มาดูความหนานะรอยเลื่อยมือนะ นี่ประมาณนี้ นี่เป็นไง ก็ถ้าใครสนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าสีเหลือง